ช่วงเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาประเทศไทยเกิดวิกฤตเพราะคนขาดคุณธรรมจริยธรรม ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี จึงใช้โอกาสที่บ้านเมืองสงบขึ้น ปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ แนวทางการฟื้นฟูคุณธรรมของสังคมไทย ในพิธีเปิดงานสมัชชาคุณธรรมภาคกลาง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ติดตามจากคุณศศิวรรณโมคเสนรายงานสดจากโรงแรมมิราเคิลแกรนด์ค่ะ เชิญค่ะ
วันนี้ศูนย์คุณธรรมสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมและหน่วยงานเครือข่ายก็ได้จัดงานสมัชชาคุณธรรมภาคกลางประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้นโดยในช่วงเช้าที่ผ่านมาศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยก็ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีค่ะ โดยนอกจากจะมีการมอบประกาศเกียรติคุณให้กับบุคคลและชุมชนต้นแบบการบริหารจัดการด้านคุณธรรมความซื่อตรงแล้วนายแพทย์เกษมได้กล่าวปาฐกถาพิเศษชี้ให้เห็นว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานี้ประเทศไทยประสบกับวิกฤตเพราะมาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมตกต่ำลงขณะนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ต้องเร่งฟื้นฟูบ้านเมืองให้กลับมาสู่ความมั่นคงทางศีลธรรมทั้งระบบเพื่อสามารถก้าวขึ้นเป็นผู้นำของอาเซียนได้ โดยหลักการสำคัญคือการทำดีละชั่วซึ่งต้องทำทั้งในระดับเหนือองค์กรได้แก่ภาครัฐและเอกชนระดับองค์กรและระดับปัจเจกบุคคลค่ะ
วันนี้เราได้นำเสนอตัวอย่างโรงเรียนคุณธรรม ซึ่งได้เริ่มที่โรงเรียนบางมูลนาคภูมิวิทยาคมเมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ วิธีทำไม่ยากครับ คือให้ทุกคนตั้งแต่ผู้อำนวยการ ครูแล้วก็นักเรียนทุกคนเนี่ยมาร่วมกันคิดว่ามีพฤติกรรมอะไรบ้างที่ไม่ดีในโรงเรียนเราแต่อย่าโทษใคร สองมีพฤติกรรมดีอะไรบ้างที่เราอยากเสริมเข้ามาในโรงเรียนเรา จากสองอันนี้นะครับเราก็จะได้กลุ่มพฤติกรรมต่างๆทั้งดีและชั่วนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือให้ทุกคนน่ะทั้งผู้อำนวยการทั้งครูทั้งนักเรียนเนี่ยนะครับ มาค้นหาว่าจะมีคุณธรรมอะไรบ้างทักสามตัวหลักๆนะฮะ ที่จะทำให้คุณธรรมแห่งความดีเนี่ยขึ้นมาแล้วคุณแล้วก็พฤติกรรมแห่งความไม่ดีเนี่ยมันหายไป เขาก็ได้สามตัวนะครับคือความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบแล้วก็จิตอาสา แล้วเขาก็แปลงสามตัวเนี้ยออกมาเป็นหลักปฏิบัติมาเป็นนโยบายนะ เมื่อทำไปแล้วหนึ่งปีปรากฏว่า พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ทั้งฝ่ายครูนักเรียนต่างๆเนี่ยก็หายไปเกือบหมดแล้วก็พฤติกรรมที่พึงประสงค์ก็เพิ่มขึ้นมานะครับ
ค่ะโดยหลังจากได้มีการปาฐกถาพิเศษนะคะนายแพทย์เกษมวัฒนชัยก็ยังได้ให้สัมภาษณ์โดยเห็นว่าบ้านเมืองในขณะนี้นั้นมีความสงบเรียบร้อยมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานตำรวจที่มีการปฏิบัติตามหน้าที่และทำให้ประชาชนเกิดความเชื่อถือมากยิ่งขึ้นและเห็นว่านโยบายของคสช.นั้นน่าจะนำไปสู่การพัฒนาประเทศในระดับที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณศศิวัณย์โมคเสนค่ะ